การเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ พี่แบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะ อันที่หนึ่งคือส่วนเท่ากัน และอันที่สองก็คือส่วนไม่เท่ากัน มาดูกรณีแรกกันก่อน ถ้าส่วนเท่ากันนะคะ เวลาที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ย เราก็ดูที่เศษได้เลยค่ะ ไปดูโจทย์กันค่ะ ดูข้อหนึ่งค่ะ ให้เปรียบเทียบเศษส่วนที่กำหนดให้นะคะ โดยใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ทีนี้เวลาที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วน ให้ดูที่ส่วนก่อน ปรากฏว่าข้อนี้ส่วนเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ส่วนเท่ากันปุ๊บ เราเอาเศษเปรียบเทียบกันได้เลย ก็ดูว่าห้ากับสามใครมากกว่า ห้ามากกว่า แล้วก็หันทางกว้างๆไปทางห้า ได้แบบนี้ สรุปก็ได้ห้าส่วนเจ็ดมากกว่าสามส่วนเจ็ดตอบเลยค่ะ ดูข้อสองบ้างนะคะ มาเปรียบเทียบเศษส่วนกัน ปรากฏว่าข้อสองส่วนก็เป็นสิบห้านะคะ เท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเอาเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลย เจ็ดกับแปดนะคะ เทียบกัน เจ็ดน้อยกว่าถูกป่ะ เราก็หันทางกว้างๆไปทางแปด ก็จะได้เป็นเจ็ดส่วนสิบห้า น้อยกว่าแปดส่วนสิบห้า ตอบแล้วค่ะกรณีที่สอง ส่วนไม่เท่ากันนะคะ พี่จะให้ใช้วิธีคูณไขว้นะคะ เพื่อเปรียบเทียบว่าเศษส่วนอันไหนมากกว่าน้อยกว่า ไปดูโจทย์กันค่ะดูข้อสามบ้างนะคะ เปรียบเทียบเศษส่วนอ่ะ ปรากฏว่าข้อนี้ส่วนไม่เท่ากันนะคะ เนี่ย อันนึงเป็นสิบเอ็ด อันนึงเป็นหกนะคะ ส่วนไม่เท่ากันให้ใช้วิธีคูณไขว้ค่ะ ส่วนไม่เท่ากันก็คือคูณไขว้เอาเลย ง่ายมากวิธีนี้ อ่ะ ดูนะ ก็เอาตัวนี้ หก คูณเก้า แล้วก็เอา สิบเอ็ด คูณห้า หก คูณเก้าได้ ห้าสิบสี่ สิบเอ็ด คูณห้าได้ ห้าสิบห้า เห็นปะ แล้วเราก็เอาเลขสองอันเนี้ยเปรียบเทียบกัน ฝั่งนี้เยอะกว่า ถูกไหม ห้าสิบห้า เราก็หันทางกว้างๆไปฝั่งนี้ สรุปก็จะได้ เก้าส่วนสิบเอ็ด น้อยกว่า ห้าส่วนหก ตอบแล้วค่ะดูข้อสี่ค่ะ ให้เทียบกันนะคะ สิบแปดส่วนห้า กับ สิบเอ็ดส่วนสาม ส่วนไม่เท่ากัน เราใช้วิธีคูณไขว้เลยนะคะ เราก็เอา สาม คูณ สิบแปด แล้วก็เอา ห้า คูณ สิบเอ็ด สาม คูณ สิบแปด ก่อน สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า ได้ ห้าสิบสี่ ฝั่งนี้ ห้า คูณ สิบเอ็ด ได้ ห้าสิบห้า บังเอิญตัวเลขเท่ากับข้อที่ผ่านมาเลยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจนะ มันเท่ากัน ทีนี้เราก็เอาเลขตรงนี้เทียบเลย ห้าสิบสี่ กับ ห้าสิบห้า ฝั่งนี้เยอะกว่า เราก็หันทางกว้างๆมาฝั่งนี้ ก็จะได้ สิบแปดส่วนห้า น้อยกว่า สิบเอ็ดส่วนสาม ตอบแล้วค่ะ นอกจากคลิปที่ได้ดูกันไปแล้วค่ะ พี่ได้ทำคอร์สเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ตั้งแต่ชั้น ม.หนึ่ง จนถึง ม.หก ค่ะ โดยตัวคอร์สเรียนของพี่ก็จะประกอบด้วยคลิปวิดีโอสอนเนื้อหา ตามด้วยแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็มีเอกสารประกอบการเรียน ถ้าเกิดว่าน้องสนใจอยากจะเรียนกับพี่ ก็ตามไปสมัครเรียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dektalent dot com ค่ะ